โดนหลอกให้โหลดแอปจนสูญเงินหมดธนาคาร รู้เท่าทันกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพสมัยใหม่ อันตรายยังไงลองมาฟังกันดู กราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมนายสถานีมุระกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กันในข่าวนะครับที่เป็นกลโกงของมิจฉาชีพนะครับว่ากันว่าเป็นกลโกงสมัยใหม่ที่เอาไว้หลอกสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับหรือไม่รู้เท่าทันเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหนึ่งนั่นก็คือ teamviewer นั่นเองนะครับเราจะมาพูดถึงข่าวข่าวหนึ่งกันก่อนนะครับผม โดยข่าวนี้นะครับได้ถูกออกข่าวไปเมื่อ วันที่ 29 เมษายน 2565 นะครับ หรือก็คือเมื่อไม่กี่วันก่อนนั่นเองนะครับ 2-3 วันก่อนนั่นเองนะครับโดยมิจฉาชีพนะครับ ผมจะสรุปคร่าวๆนะครับคือมิจฉาชีพแบบเวอร์ชั่นเดิมนะครับที่โทรมาบอกว่า ทุกคนจะคุ้นเคยว่ามีของผิดกฎหมายส่งมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น FedEx DHL หรือค่ายต่างๆนะผมให้เรา ติดต่อเพื่อเคลียร์คดีความโอนตังอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ กลใหม่นะครับหรือวิธีการใหม่ๆที่เอามาใช้สำหรับคนที่ตกเป็นผู้เสียหายนะครับผมก็วันนี้ได้ มีการ ใช้วิธีการใหม่คือบอกว่าเนี่ยเราจะทำการตรวจสอบโทรศัพท์ของคุณว่ามีการทำผิดกฎหมายมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยมันจะให้เรา add ลิงก์ add ไลน์นะครับแล้วก็ส่งลิงก์มานะครับ เป็นลิงก์ของตัว teamviewer นะครับเป็นแอป teamviewer นะครับที่แอปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแอปสำหรับการรีโมทนะครับหรือควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นประเภทโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ระยะไกลนะครับ โดยผมจะขออธิบายเกี่ยวกับแอป teamviewer ก่อนนะครับผมโดยโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีที่มีประโยชน์มากๆนะครับ ซึ่งสำหรับใครหลายๆคน ที่เป็นวัยทำงานเกี่ยวกับ IT หรือว่าเป็นสาย CG อย่าง ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าขอนอกเรื่องหน่อยว่าผมจบมาจาก คณะ CG จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับโดยที่ เพื่อนๆในรุ่นของผมได้มีทำงานเกี่ยวกับฮอลลีวูดมากมายนะครับอันนี้ผมต้องเคลมตัวเองก่อนแต่นอกเรื่องนะครับ ซึ่งไอแอปตัวนี้มันเอาไว้สำหรับในการควบคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลนะครับซึ่งในเพื่อนของผมหรือผมนะก็ใช้นะครับตอนที่เรียนนะครับ คือไอตอนที่เรียนเนี่ยมันมีเวลา render ที่มันแบบ มันต้องทิ้งคอมมาไว้นะครับ แล้วมันไม่แบบเราต้องออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำงานผ่านโทรศัพท์ก็ได้หรือเราสามารถพกโน้ตบุ๊กออกไปทำโดย มันจะรีโมทเข้ามาทำงานในเครื่องหลักนั่นเองหรือเครื่องเป้าหมายที่เราต้องการ จะเข้าไปควบคุมนั่นเองนะครับโดย นะครับ มันต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตัวแอป teamviewer นะครับ นี่คือแอปในอันนี้คือแอปในคอมนะครับ โดยมันจะบอกเลยนะว่า ID ของคุณคืออะไรรหัสผ่านที่จะเข้าสู่เครื่องของเราอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเนี่ยคือรหัสผ่าน 8 ตัวนะครับ ห้ามบอกรหัสผ่านอันนี้ให้กับใครโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะถูกควบคุมจากผู้อื่นได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการถ้าเกิดให้ข้อมูลใครไปแล้วไม่ได้เช็คนะครับ ก็จะถูกติ๊กเนี่ยเริ่ม teamviewer สำหรับเมื่อเปิดคอมขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์เข้าถึงอย่างง่ายดายปุ๊บคือ มันจะทำให้เวลาเราเปิดคอมนะครับ ตัวไอแอปเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาแล้วคนอื่นสามารถเข้ามาควบคุมได้อย่างง่ายดายนะครับผม ก็นะครับสำหรับคนที่รู้จักโปรแกรมนี้มันก็มีประโยชน์นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยรู้จักโปรแกรมนี้มันจะกลายเป็นโทษเป็นดาบที่อันตรายมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถควบคุมทุกอย่างของเราได้นั่นเองนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวผมไปสาธิตนะครับ ให้ดูกันนะครับ โดยนะครับ โปรแกรมที่เป็นข่าวที่ถูกหลอกนะครับ ให้ติดตั้งนะครับ ดูอย่างในภาพนี้ครับคือ TeamView นะครับ โดยที่มันไม่ได้เป็นชื่อเต็มนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ มันเป็นชื่อว่า Quick Support นะครับ ชื่อเต็มของมันคือ teamviewer Quick Support นะครับ ก็เป็นโปรแกรมสำหรับโทรศัพท์นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นการล็อกอินผ่านคอมนะครับ เราจะใช้รหัส 9 ตัว ID 9 ตัว แล้วก็รหัสผ่าน 8 ตัวนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่มันส่งลิงก์มิจฉาชีพส่งลิงก์นะครับ ให้เราติดตั้ง teamviewer Quick Support ปุ๊บ เมื่อติดตั้งเสร็จปั๊บนะครับ มันจะบังคับให้เราอัปเดตหนึ่งนะครับ คือเป็น add-on ของโทรศัพท์รุ่นนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายสามารถควบคุมโทรศัพท์ของเราได้นะครับ คือถ้าเกิดคนที่รู้เขาก็จะเริ่มเอะใจแล้วก็ปิดมันไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่ใช่สายไอทีหรือว่าไม่ได้รู้จักโปรแกรมนี้นะครับ หรือไม่รู้จักเท่าทันกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ ก็จะกดตกลงไปนะครับ แล้วเมื่อนะครับ เราเปิดแอปแอปหนึ่งนะครับ ในหน้าจอโทรศัพท์จะบอกรหัสจะบอก ID ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ นี่คือรหัส ID ของโทรศัพท์เครื่องผมนะครับ ซึ่งณปัจจุบันผมได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ หลังจากลงคลิปนี้ผมได้เปลี่ยนทั้งรหัส ID คอมพิวเตอร์ของผม password ของผม แล้วก็ ID โทรศัพท์ด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นสามารถ TeamView มาเข้าเครื่องผมกับโทรศัพท์ผมได้นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แชร์จอโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกดเชื่อมต่อจากตรงนี้ให้ดูเลยนะครับ เมื่อสักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันกำลังรอข้อความถูกต้องนะครับ คือมิจฉาชีพจะบอกให้กับผู้เสียหายนะครับ กดยอมรับนะครับ ในโทรศัพท์ของผู้เสียหายนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ในคอมของเหล่ามิจฉาชีพจะสามารถเข้าถึงโทรศัพท์ของผู้เสียหายนะครับ หรือนะครับผู้ที่ถูก เรียกว่าไงนะครับ ผมไม่อยากจะเรียกว่าเหยื่อนะครับ เป็นผู้เสียหายแล้วนะครับ หรือผู้ที่ไม่ทันกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพนะครับ เมื่อกดยอมรับนะครับ อีกฝ่ายจะสามารถเข้าถึงโทรศัพท์ได้แบบนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะการเข้าถึง LINE นะครับ นี่ครับมีการชำระเงินอันนี้คือของของผมเลยนะครับ แบบ1,000,000%เลยนะครับ สามารถเคลียร์แอปได้ดูนู่นดูนี่ได้นะครับ ในปัจจุบันนะครับ ต่อให้มีรหัส OTP หรือ One Time Password รวมไปถึงนะครับล็อกอิน 2 ชั้นของ Google Analytics ก็ตามนะครับ เมื่ออีกฝ่ายสามารถเข้าถึง TeamViewer ได้ในแบบที่ทุกคนเห็นนะครับณขณะนี้นะครับ ต่อให้มีข้อความ OTP เด้งเข้ามานะครับ มันก็กดเข้าสู่ข้อความนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างผมมี OTP อันเนี้ยของ Garena นะครับ เมื่อวาน re password RV ไปนะครับ ก็เนี่ยมี Garena OTP นะครับ สามารถเข้าถึง Garena OTP ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ จากเครื่องของคนอื่นนะครับ ที่ผมไม่ได้แตะต้องจากโทรศัพท์แต่อย่างใดเลยนะครับ สามารถส่งข้อความก็ได้นะครับ หรือแม้แต่จะเข้าไปถึงเบอร์ติดต่อนะครับ รายชื่อ รูปภาพนะครับ สามารถเข้าถึงแกลเลอรี่ได้เลยนะครับ นี่คือความอันตรายของ teamviewer นะครับ มันคือข้อดีคือสามารถ ทำงานระยะไกลได้ หรือว่า support เวลาแบบแก้ปัญหาเวลาเครื่องโทรศัพท์มีปัญหา หรือคอมพิวเตอร์มีปัญหานะครับ อันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่นำมาใช้ผิดวิธีนะครับ แบบนี้นะครับ มันอันตรายมากๆสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ สามารถเข้าถึงอะไรก็ได้นะครับ ผมสามารถสั่ง foodpanda LINE MAN แกล้งลูกค้าเลยก็ได้นะครับ เนี่ย สมมุติผมต้องการแกล้งเหยื่อนะครับ ผมเนี่ยกดสั่งอาหารมาเลยนะครับ แล้วก็ให้ไปส่งที่บ้านของผู้เสียหายนะครับ ก็ได้นะครับ รวมไปถึงนะครับ ที่ผมพูดนะครับ Google Analytics นะครับ Analyzation นะครับ นี่นะครับ password ต่างๆ 6 ตัวที่จะเปลี่ยนทุก 30 วินะครับ เห็นชัดเจนมากๆนะครับ คือต่อให้มีล็อก 2 ชั้นยังไงก็ตาม ในนี้นะครับ มันก็จะบอกมิจฉาชีพก็สามารถล็อกอินเข้ายึดได้อยู่ดีนะครับ เนื่องจากเข้าถึงโทรศัพท์ของเรานะครับ โดยในข่าวรู้สึกว่าจะเล่าว่าหลังจากล็อกอินเสร็จแล้วอีกฝ่ายพยายามพูดคุย บ่ายเบี่ยงนะครับ เพื่อให้หูมาอยู่ให้โทรศัพท์มาอยู่ที่หูนั่นเองนะครับ จะได้ไม่เห็นหน้าจอที่ขยับไปมานั่นเองนะครับ เนี่ยผมสามารถเข้าได้ทุกอย่างเลยนะผมเปิดแอปธนาคารเลยยังได้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดทดลองไปนะครับ เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ เนี่ยผมสามารถเข้าถึงแอปธนาคารได้เลยนะครับ สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะการขอรหัส OTP การโอนตังค์ หรือการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวต่างๆ อะไรก็ตามนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือความอันตรายนะครับของ ต้องเรียกว่าแอปนี้เป็นแอปที่มีคุณมากๆ แล้วก็มีโทษมากๆเหมือนกันนะครับ เป็นแอปที่มีดาบเป็นดาบสองคมนะครับ อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้เป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ มันจึงไม่แปลกเมื่อมีใครก็ตามที่ไม่รู้จักแอปนี้แล้วก็หลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ จนโหลดมาให้ติดตั้งแล้วก็ยอมรับให้อีกฝ่ายนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะสามารถเข้าถึงโทรศัพท์ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะไม่ว่าจะตั้งรหัส OTP ไว้ หรือไม่ว่าจะเป็นการ ส่งรหัสเข้าสู่อีเมลนะก็ยังสามารถเข้าสู่อีเมลได้นะครับ หรือสามารถตั้งปิดเสียงตั้งนู่นตั้งนี่อะไรดูรายละเอียดดูข้อมูลทุกอย่างที่เป็นของสำคัญได้ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำไว้ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่มีคนหลอกหรือมาบอกให้โหลดอะไรก็ตามนะที่เราไม่รู้จักแนะนำนะครับให้ถามคนรู้จักของเรานะว่ารู้จักแอปนี้ไหมแอปนี้มันดีหรือเปล่าแอปนี้มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดไม่มั่นใจไม่รู้นะครับแนะนำว่าอย่าโหลดเลยดีกว่านะแอปนี้มัน คือไม่ว่าจะด้วยลิงก์อะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ข้อความ clickbait อะไรก็ตามบางทีมันอาจจะแฝงไวรัสอาจจะแฝงด้วย โปรแกรมดักรหัสผ่านอะไรก็ตามนะครับ รวมไปถึงการให้โหลดโปรแกรมอะไรที่เราไม่รู้จักอย่างนี้ก็ตามเพราะว่า โปรแกรมรีโมทนะครับณปัจจุบันนะครับมันไม่ได้มีแค่ TeamView นะครับ teamviewer นะครับ รวมไปถึงอาจจะมีมิจฉาชีพที่ลงทุนในการหาแอปตลาดมืดในการรีโมทหรือการเข้าถึงโทรศัพท์ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น ใครก็ตามนะเวลามีคนโทรมาหรือส่งลิงก์อะไรแปลกๆมานะครับ ถ้าไม่มั่นใจอย่ากดเด็ดขาดนะครับต่อให้เป็น ที่ไม่ใช่แอปก็ตามนะครับเป็นข้อความ clickbait หรือบอกว่าอะไรก็ตามนะครับ ก็ให้ระวังเอาไว้กันจะดีกว่านะเพราะว่า เดี๋ยวนี้นะครับมิจฉาชีพมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีกลวิธีที่พยายามใช้ประโยชน์จากแอปดีๆหลายๆอย่างนะครับเพื่อ ที่จะเข้ามานะครับหลอกเอาเงินของเรานะครับ ก็นะครับ ในทางกลับกันนะครับ โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถ ขโมยข้อมูลในคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองครับ เดี๋ยว ผมสามารถไอ้นั่นย้อนได้ไหมอ่ะ ผมสามารถ connect ย้อนได้ไหมอ่ะนะครับ ผมจะรีโมทซ้อนได้ไหมผมจำ ID ตัวเองไม่ได้เอา990รีโมทซ้อนได้ไหมวะ นี่ครับผมรีโมทซ้อนได้เลยนะครับ ในโทรเนี่ย ขนาดผมใช้ TeamViewer ในคอมเพื่อรีโมทเข้ามาในคอมตัวเองนะครับ ยังสามารถทำได้หมายความว่าแอปเนี้ยมันมีความอันตรายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ บนคอมหรือเนี่ยคือพูดง่ายแค่มีคอมเครื่องเดียวหรือมีโทรศัพท์แค่เพียงเครื่องเดียวนะครับ ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลทุกๆอย่าง ของท่านได้แล้วนะครับ ถ้าท่านไม่รู้จักวิธีการป้องกัน หรือว่ารู้ไม่เท่าทันเกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเนี่ย เนี่ยผมซูมได้นะครับ เนี่ยผมตอนนี้ผมขยับใน โทรศัพท์นะครับ จะเห็นได้ว่า เมาส์มันเคลื่อนที่แปลกๆแล้วก็หน้าจอมันขยับไปมานะ คือเนี่ยผมพยายาม ควบคุมนะครับ หน้าจอนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนเมาส์นะครับ เพราะว่ามัน delay lag ๆนะครับ แป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่าผมทำให้ดูประมาณหนึ่งแล้วกันเนอะเพราะว่า มันซ้อนทับซ้อนทับแล้วก็ซ้อนทับไปอีกทีเนาะ ก็ เดี๋ยวนะผม disconnect ผ่านไปตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ก็ อย่าบอกนะว่าปิดไปหมดเลยนะครับ รู้สึกว่าจะค้างทั้งอ๋อ เดี๋ยวนะ มันต้องกลับมาอยู่ในหน้าTeamViewer with Support ด้วยนะครับ สักครู่ นะครับ เอาเป็นว่ามันค้างไปแล้วนะครับ มันต้องกด connect ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ connect ใหม่ให้ดูนะครับ นี่นะครับคือ แอปที่มีชื่อว่า teamviewer นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน ฟรีที่ถูกกฎหมายนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆในสาย IT หรือคนทำงานนะครับ รวมไปถึงผมขอพูดนอกเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเพื่อนของผมตอนนี้ สมัครงานกับสกอตแลนด์ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ประเทศสกอตแลนด์ยังไม่เปิดรับให้บุคคลภายนอกทำการเรียกไงขอวีซ่าเข้าไปทำงานได้นะครับ ก็เพื่อนของผมก็เลยต้องทำการ TeamView นะครับ เข้าไปเพื่อรีโมทในคอมบริษัท ที่สกอตแลนด์ในการทำงานนั่นเองนะครับ ก็ นะฮะก็นี่คือประโยชน์มันเป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์นะครับแต่ว่าถูกเหล่ามิจฉาชีพมาใช้เป็นอาวุธนั่นเองนะครับก็ มาถึงตรงนี้แล้วผมก็คงต้องขอว่าคือการจะป้องกันทั้งหมดเนี่ยคือการระวังนะคงจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดนะคือ ไม่ผิดที่เราจะไม่รู้แต่ถ้าเราไม่รู้เราไม่มั่นใจเราก็ไม่ควรจะก้าวย่างเข้าไปสู่อะไรที่มันอันตรายนะครับ อย่างกรณีที่แบบอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีส่งลิงก์อะไรที่ไม่รู้มาคือผมจำได้เมื่อย้อนกลับไปสมัยเมื่อ Facebook เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ สมัยนั้นเนี่ย มันมี ยังไม่มีใครรู้จักเรื่อง ลิงก์ไวรัสนะครับ เมื่อพอเห็นคลิปผมเห็นลิงก์อะไรแปลกๆหรือว่าโพสต์ที่ใครแท็กชื่อเรามาแปลกๆแล้วก็เป็นลิงก์อะไรบางอย่างนะครับให้เรากดเข้าไปหลังจากนั้นมันก็จะแท็กเพื่อนในเพื่อนแท็กใครก็ไม่รู้อีกล้านคนนะครับอันนี้คือพูดเว่อร์ๆนะครับคือแท็กคนอีกจำนวนมากนะครับแล้วก็ให้กดลิงก์ไวรัสนะครับแล้วเครื่องเราก็จะติดไวรัสติด phishing ติด เรียกว่าไงคลิก การเข้าถึงข้อมูลหรืออะไรก็ตามที่มันส่งผลด้านเสียกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคำบอกเล่าที่ว่าลิงก์อะไรที่ไม่รู้จักอย่าไปกดโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้คือเป็นคนที่ เมื่อสมัยก่อนมักจะพูดกันนะครับใน Facebook นะครับที่ตอนสมัยนั้นมันจะส่งลิงก์อะไรแปลกๆมานะครับ จนถึงสมัยนี้มันก็ยังคงใช้ได้อยู่นะเวลามีใครส่งลิงก์มาไม่ว่าจะแอปก็ตามหรือว่าจะเป็นลิงก์เว็บไซต์อะไรก็ตามนะครับก็ ขอให้ถ้าไม่มั่นใจก็สอบถามนะครับ คนที่รู้จักลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆอะไรก็ตามนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะครับช่วย ต้องรู้นะครับว่าตอนนี้โลกเรามันไปสู่ยุคเทคโนโลยีแล้วนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับด้านมืดและด้านสว่างมันมีอยู่ทุกโลกทุกยุคทุกสมัยทุกนะครับ ก็ อะไรที่ ไม่รู้จักนะครับก็อย่าคิดว่า ถ้าไปถามเด็กแล้วเด็กมันจะเราจะเสียหน้าว่าเราโง่เราไม่ทันเด็กอะไรอย่างนั้น ผมอยากให้วางทิฐิในเรื่องตรงนี้นะครับเพราะถ้าเกิดเราพลาดนะครับในกรณีนี้เมื่อเราพลาดไม่รู้จักไม่กล้าถาม ไม่เข้าใจแล้วกดนะครับมันทำให้เกิดการสูญเสียที่มากมายนะครับ เราสามารถหมดตัวได้เพียง ไม่นานแล้วก็จะเสร็จเรียกว่าไงหวานหมูกับมิจฉาชีพนะครับ ก็ พูดมาเยอะแล้วนะครับไม่รู้ว่ามีสาระไหมยังไงก็ถ้าเกิดมีสาระหรือว่าถูกใจหรือว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรก็ตามนะครับลองคอมเมนต์มานะถ้าเกิด ผม สามารถตอบคำถามได้หรือเข้าใจในส่วนนั้นๆนะครับก็ จะมาตอบคำถามหรือถ้าอันไหน ทำเป็นคลิปได้ผมก็จะทำเป็นคลิปมาให้ดูนะครับก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ